الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله ورسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญ ใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านประธานในพิธีตวนฮะยีฟาริดมัสอูดีนายกสมาคมอิสลาม ท่านประธาน จัดงานคณะกรรมการ โรงเรียนบางอ้อศึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านประธานมูลนิธิ พี่น้องผู้มีเกียรติ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สิ่งแรกเลยก็ต้องขอน้อมชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ใน บรรยากาศเย็นวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราทุกคนได้มา รวมกันในบรรยากาศที่มีความ พิเศษนะครับไม่เหมือนกับเดือนปกติ นั่นก็คือขณะนี้เราทุกคนได้ทำหน้าที่นะครับในการเป็นบ่าวที่ตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสเรียกโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดได้ถูกบัญญัติเป็นข้อบังคับหรือเป็นฟัรดูเหนือพวกท่านทั้งหลายแล้ว เช่นเดียวกับที่ได้บัญญัติให้เป็นข้อบังคับกับบรรดาประชาชาติในอดีตมาแล้ว เป้าหมายหลักนะครับเพื่อให้ ท่านทั้งหลายนั้นได้สร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นในวันนี้นะครับความประเสริฐของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อย่างที่ท่านอาจารย์อดุลได้บอกกับพี่น้องว่า ประเด็นวันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราได้ได้ยินได้ฟังกันทุกปี แต่เป็นประเด็นที่บอกว่าทุกครั้งที่เราได้ฟังทุกครั้งที่เราได้ยิน มันทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบ ทำให้เรามีความหวังว่านี่แหละคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลา ได้ให้บัญญัตินี้มาพร้อมกับความดีงามความงดงามที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งชีวิตดุนยาและอาคิเราะห์ ความประเสริฐที่มันจะเกิดขึ้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ไม่ใช่ว่าใครสักคนหนึ่งจะกำหนดให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มีความประเสริฐ แต่ความประเสริฐนั้นเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงคัดเลือก นะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาสถานที่ก็ตาม พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะร็อบบุกะยัคลุกุมายะชาวะยัคตาร และพระผู้เป็นของท่านนั้น พระองค์ทรงสร้างในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ก็ทรงคัดเลือก พระองค์คัดเลือกให้เมืองที่มีความประเสริฐเมืองมักกะฮ์เมืองมะดีนะห์ พระองค์ทรงคัดเลือกภูเขาตูรซีนายซึ่งเป็นภูเขาที่ท่านนบีมูซารับบัญญัติ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกนะครับวันที่มีความประเสริฐในรอบสัปดาห์วันศุกร์ ในรอบปีวันอารอฟะห์ และ เดือนที่มีความประเสริฐที่อัลลอฮฺตะอาลาเลือกให้กับบรรดา ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเดือนรอมฎอน แน่นอนก็ความประเสริฐที่เราได้รับทราบกันก็คือสิ่งแรกก็คือการที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้คัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นคัมภีร์ที่ประทานให้กับอุมมะห์ของท่าน ในเดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนที่มีความประเสริฐเป็นอย่างมาก แต่เดือนรอมฎอนไม่ใช่เป็นเพียงเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้เลือกให้เดือนนี้มีบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ บัญญัติที่มีความสำคัญซึ่งเป็นในรุกลอิสลามห้าประการ ศาสนาอิสลามตั้งอยู่บนหลักห้าประการบุเนียนอิสลามุอะลาคัมซิน อิสลามตั้งอยู่บนรากฐานห้าประการหนึ่งการกล่าวชะฮาดะห์ทั้งสองประการอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ประการที่สองการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา การจ่ายซะกาตการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการไปประกอบพิธีฮัจญ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้อง ด้วยสำนวนที่เรียกบรรดาผู้ศรัทธาอยู่แล้วว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้ว คำนี้เป็นคำที่มีความยิ่งใหญ่และมีความสำคัญเป็นการเรียกบ่าวของพระองค์ว่าหลังจากนี้ พระองค์จะมีบัญญัติที่มีความยิ่งใหญ่มีความประเสริฐให้กับประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน บัญญัตินี้ถูกบัญญัติในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองเป็นบัญญัติที่ให้เรานั้นได้ถูกเป็นข้อบังคับเป็นฟัรดูโดยมีหลักหรืออาการสองประการที่มีความสำคัญหนึ่งการตั้งเจตนา สองการงดเว้นจากการกินการดื่มการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาการหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆตั้งแต่แสงอรุณขึ้น จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าปฏิบัติติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาพูดถึงความประเสริฐของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนว่า กอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะตากุมรอมฎอน ชะฮรุนมุบารักุนฟะรฎัลลอฮุอัซซะวะญัลละอะลัยกุมซิยามะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะตากุมได้มาแล้วอย่างพวกท่าน รอมฎอน ชะฮรุนมุบารัก รอมฎอนเดือนที่มีความสิริมงคลเดือนที่มีความจำเริญ เนื่องจากว่าอะไรครับฟะรฎัลลอฮุอัซซะวะญัลละอะลัยกุมซิยามะฮู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้บัญญัติการถือศีลอดนะครับเหนือพวกท่าน พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราสังเกตได้ดีนะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลารักบ่าวพระองค์เนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มีความรักต่อบ่าวพระองค์พระองค์ก็จะมอบสิ่งที่เป็นภารกิจศาสนกิจที่มีความสำคัญ หนึ่งในภารกิจหลักหรือศาสนกิจหลักที่อัลลอฮฺตะอาลาเลือกให้บ่าวที่เป็นที่รักนั่นคือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน จากหะดีษกุดซีบทหนึ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะตะอาลายะกูล มาตะกัรบะอิลัยยะอับดี บิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตะรดัตุอะลัยฮิ อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัส ผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่เป็นอัลกุรอานแต่เป็นหะดีษ บอกว่าไม่มี การงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บ่าวปฏิบัติแล้วจะทำให้เขาเป็นที่รักนะอย่างอัลลอฮ์หรือเป็นที่รักนะที่ข้าอัลลอฮ์มากไปกว่าการที่ฉันได้บัญญัติในสิ่งที่เป็นฟัรดูแก่เขา นั่นแสดงว่าวันนี้เรากำลังทำภารกิจที่เป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการได้สัมผัสการรักษา สิทธิที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการซะมิอ์นาวะอะฏอนาเราได้ยินแล้วแล้วเราก็เชื่อฟังแล้วเราก็ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้น เราจงภูมิใจนะครับว่าขณะนี้ เรากำลังทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเรากำลังปฏิบัติศาสนกิจซียามรอมฎอนที่มีความประเสริฐกำลังเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลามีความรักต่อสิ่งนี้เป็นอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะได้นั้นเน้นย้ำกับพี่น้องว่า ความประเสริฐนั้นอินชาอัลลอฮ์มีหลายประการทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะได้รับความประเสริฐที่ถูกระบุเอาไว้ผ่านตัวบทอัลหะดีษ ก็อยากจะเน้นย้ำพี่น้องนะครับตัวผมด้วยว่าการที่เราจะได้รับความประเสริฐจากการถือศีลอดนั้น เราก็จะเป็นจะต้องรักษาในสามประการนี้ให้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นอกจากรุกลแล้วเนียดงดเว้นการกินการดื่มการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สิ่งที่จะทำให้ศีลอดของเรา ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีเงื่อนไขอยู่สามข้อหนึ่งอีมานัน ต้องอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีมานว่านี่คือบทบัญญัติของอัลลอฮฺอีมานว่านี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้โดยผ่านคำสั่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองวะฮติซาบัน จะต้องหวัง มีความหวังในรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดเตรียมเอาไว้ซึ่งอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะได้บอกว่าเมื่อเราศีลอดแล้ว การศีลอดของเราหรือบวชของเราถูกตอบรับแล้วเราจะได้รับความประเสริฐอะไรบ้าง หนึ่งอีมานสองหวังรางวัลและข้อที่สาม จำเป็นที่เราจะต้องพยายามหลีกออกห่างจากบรรดาสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ารอมฎอนนอกจากเรางดการกินการดื่มแล้วสิ่งที่เราต้องงดด้วยนั่นก็คือสิ่งที่เป็นข้อห้ามนอกเดือนรอมฎอน อาศัยหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันลัมยะดะ กอลัซซูริ วัลอามัลบิ ฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอัยยะดะตะอามะฮูวะชะราบะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึง เงื่อนไขหลักที่จะทำให้ศีลอดของเราถูกตอบรับและได้รับความประเสริฐ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดไม่สามารถระงับ คำพูดที่เป็นเท็จคำพูดที่ไร้สาระคำพูดโกหก และยังไม่สามารถเลิกระงับยุติพฤติกรรมการกระทำที่เป็นเท็จเช่นเดียวกัน อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าไม่ต้องการอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ต้องการในการที่บ่าวของพระองค์ทำการบวชเพียงแค่ระงับการกินการดื่มแต่เขาไม่ได้ระงับในสิ่งที่เป็นเรื่องราวไม่ดีต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถรักษาสามข้ออินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้เก็บเกี่ยวคุณงามความดีความประเสริฐที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเราในเดือนรอมฎอน อีมานศรัทธา หวังในผลรางวัล และต้องหลีกห่างจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามที่มาจะทำลายผลบุญหรือผลตอบแทนของรอมฎอนในการถือศีลอดของเราให้มันมาลายหายไป ประการแรกครับความประเสริฐของเดือนรอมฎอน ที่เราถือศีลอดนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเป็นหะดีษกุดซี โดยการพาดพิงตัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการการันตียอมรับถึงความยิ่งใหญ่ความประเสริฐของการถือศีลอด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูลู กอลัลลอฮุตะอาลา กุลลุอะมัลิบนิอาดะมะ ละฮูอิลลัสซิยามฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ทุกๆการงานที่เราปฏิบัติไปแล้ว ทุกๆการงานที่ลูกหลานอาดัมปฏิบัติไปแล้วย่อมเป็นของเขาตามที่ถูกกำหนดไว้ ที่ถูกระบุเอาไว้ในคำสอนของอันอิสลาม ยกตัวอย่างเช่นการละหมาดยะมาอะห์ที่มัสยิดรวมกันถูกบันทึกยี่สิบเจ็ดเท่า การที่เราได้มีโอกาส ถือศีลอดนะครับในวันอาราฟะห์นะครับถูกลบล้างความผิดสองปีปีที่ผ่านมาและปีหน้าที่จะมาถึงการถือศีลอดในเดือนในวันอาชูรอลบล้างความผิดที่เพียงผ่านมาหนึ่งปี แม้แต่การที่เราไปทำการละหมาดในมัสยิดฮารอมแม้ว่าจะมีความประเสริฐแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ก็ตามแต่ว่าถูกระบุไว้ชัดเจนว่าถูกบันทึกหนึ่งแสนความดีงาม แต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าทุกการงานที่บ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาทำไปแล้วบันทึกตามที่ได้ระบุเอาไว้อิลลัสซิยามเว้นแต่การถือศีลอด ฟะอินนะฮูลี วะอานะอัจซีบิ เราบอกว่าแท้จริงการถือศีลอดนั้นเป็นผลงานของข้าอัลลอฮ์ และในวันกิยามะห์ข้าอัลลอฮ์จะตอบแทนมันด้วยตัวของข้าอัลลอฮ์เอง จากตรงนี้เองบรรดานักวิชาการได้บอกว่าการที่อัลลอฮ์ตะอาลาเอาตัวของพระองค์มา เรียกว่าการันตีในอิบาดะห์นี้แสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะให้รางวัลนี้เป็นความพิเศษ และไม่มีใครสามารถรู้ผลรางวัลของมันได้เว้นแต่อัลลอฮ์ตะอาลากับบ่าวเท่านั้น ก็มีปัจจัยหลายอย่างครับที่เป็นการสื่อสารออกมาจากบรรดานักวิชาการว่าการถือศีลอดเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่สามารถขจัด เรียกว่าการโอ้อวดออกไปจากหัวใจของมนุษย์ได้การถือศีลอดสามารถทำให้ อิบาดะห์นั้นมีความอิคลาสมีความสะอาดบริสุทธิ์ใจมากกว่าอิบาดะห์อื่นๆและในขณะเดียวกันนะครับบรรดานักวิชาการบางท่านบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติ ยกสถานะของบวชที่มีความประเสริฐรอมฎอน หนึ่งในความประเสริฐก็คือว่าในวันกิยามะห์นักวิชาการบางท่านได้บอกว่า อัลเลาะห์ตะอาลาอาจจะมีการชำระ ความดีความผิดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เผอิญว่าอาจจะไม่เพียงพอ ในการที่บ่าวคนนั้นจะได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือหลุดพ้นจากการถูกลงโทษในนรก อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเก็บซียามของเราที่ถูกตอบรับเอาไว้เป็นการงานสุดท้ายแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะใช้สิทธิ์ของพระองค์ที่บอกว่าอัสซิยามุลีวะอานะอัจซีบิอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะเพิ่มความดีให้กับเราจนกระทั่งเราจะหลุดพ้นจากนรกและเข้าสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง การถือศีลอดในรอมฎอน เป็นสาเหตุที่มีความประเสริฐทำให้ความผิดบาปของเราที่ผ่านมาจะได้รับการลบล้างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซอมะ รอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ผู้ใดถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยอีมาน ด้วยจิตใจที่อีมานต่ออัลลอฮ์และหวังในรางวัล อัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างในความผิดที่ผ่านมาให้กับเขา ประการที่สามการถือศีลอดความประเสริฐในเดือนรอมฎอน จะสามารถขจัดหรือลบล้างความผิดบาปเล็กๆน้อยๆที่มีในชีวิตของเขา จากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสศอลาวาตุลคัม วัลจุมอะตุอิลัลจุมอะ วะรอมฎอนุอิลารอมฎอนมุกัฟฟิราตมาบัยนะฮุนนะอิซาอิจตะนะบะอัลกะบาอิร การละหมาดฟัรดูห้าเวลา จากวันศุกร์หนึ่งถึงอีกวันศุกร์หนึ่งจากรอมฎอนหนึ่งถึงอีกรอมฎอนหนึ่ง จะได้รับการลบล้างระหว่างช่วงเวลาที่กล่าวมา เว้นแต่ว่าคนคนนั้นอย่าได้สร้างในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่เกิดขึ้นในกับตัวของเขา นี่คือความประเสริฐที่เราจะได้รับจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ประการที่สี่ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้การันตีรับรองประตูสวรรค์ที่มีความพิเศษในแปดบานแต่ถูกระบุให้ทราบว่ามีอยู่บานหนึ่งชื่อว่าบาบอัรรยาน เป็นประตูที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าประตูนี้ จะเป็นประตูที่มีผู้เรียกให้เข้าไปเฉพาะบรรดา คนที่ทำการถือศีลอดเท่านั้น และเมื่อบรรดาผู้ถือศีลอดได้เดินเข้าจนกระทั่งครบจนถึงคนสุดท้าย ในรายงานของหะดีษว่าอุฆลิกวะลัมยัดคุลมินฮุอะฮัดมุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมว่าเมื่อประตูนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยใครที่ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสหรือได้มีโอกาสบันทึกคุณงามความดีจากการถือศีลอดเขาจะได้มีโอกาสเข้าไปในประตูบานนี้ ประการที่ห้า การถือศีลอดพี่น้องครับในเดือนรอมฎอนความประเสริฐเป็นสาเหตุทำให้เราได้หลุดพ้นนะครับจากการถูกจองจำจากนรกดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะลิลลาฮิ อุตกาอุมินันนาริวะซาลิกะฟีกุลิไลละติน แท้จริงสำหรับอัลลอฮ์นั้นจะมีการปลดปล่อยให้บ่าวหลุดพ้นจากไฟนรก ดังกล่าวนี้จะมีการปลดปล่อยให้เกิดขึ้นในทุกค่ำคืนของเดือนรอมฎอน ประการที่หกครับ ความประเสริฐของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็คือผู้ถือศีลอดนั้น เขาจะมีความดีใจในสองห้วงเวลาในชีวิตด้วยกัน เวลาที่หนึ่งเวลาที่พวกเรากำลังรอคอยกันอีกสักครู่หนึ่ง เมื่อใกล้เวลาแล้วเราก็จะเตรียมตัวพร้อมที่จะได้รับความดีใจ เมื่อเสียงอาซานมักริบดังขึ้นทุกคนจะมีความดีใจที่เขาได้มีโอกาสละศีลอดด้วยกับริสกีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความดีใจที่สองที่เราจะเก็บเอาไว้ แน่นอนครับคงไม่มีความดีใจใดๆในชีวิตที่เราไปพบไปเจออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์กับการที่เราเป็นบ่าวที่ตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพาบวชของเราไปเราจะดีใจที่เราได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะลิสซาอิม ฟัรฮะตาน ยัฟรฮุฮุมาอิซาอัฟตร ฟะริฮะบิฟิตริฮิ วะอิซาละกียร็อบบะฟะริฮะบิซอมิฮิมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมว่า สำหรับผู้ถือศีลอดอย่างพวกเราณขณะนี้พี่น้องครับ เราจะพบความปิติยินดีความเบิกบานใจในสองห้วงเวลาในชีวิตบนดุนยาและอาคิเราะห์ วันที่เราละศีลอดและวันที่เราพบเจออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยศีลอดของเราที่เราตออัตเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ ประการที่เจ็ดครับ คนถือศีลอดพี่น้องครับหนึ่งใน ความประเสริฐที่เราจะได้รับนั่นก็คือการขอดุอาของเราขณะนี้หรือเริ่มตั้งแต่การถือศีลอดจนกระทั่งเวลาที่มีความประเสริฐนั่นก็คือใกล้ที่จะละศีลอด ซึ่งมีหะดีษรับรองว่าบุคคลสามกลุ่มต่อไปนี้การวิงวอนการขอดุอาของเขานั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจะไม่ถูกปฏิเสธนั่นหมายความว่าเมื่อเขาขอแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะลาซะตุน ลาตุรัดดุดะอวะตุฮุม อัศศาอิมุฮัตตายุฟติร วัลอิมามุลอาดิลุวะดะอวะตุนมัซลูม สามบุคคลที่การวิงวอนของเขาจะไม่ถูกปฏิเสธจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ถือศีลอดจนกระทั่งเขาละศีลอด และช่วงเวลาที่ใกล้ละศีลอดพี่น้องครับเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นโอกาสทองในรอบปีเราก็ผ่านกันมาหลายวันแล้วอยากจะให้ช่วงเวลาใกล้ศีลอดนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ขอดุอาให้กับตัวของเราให้กับครอบครัวของเราให้กับพี่น้องของเรา ให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราได้เก็บเกี่ยวช่วงเวลาประเสริฐที่มันจะมีกับเราเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น บุคคลที่สองนั่นก็คืออิมามุลอาดิน ผู้ที่เป็นผู้ปกครองที่มีความยุติธรรมและประการสุดท้ายการขอวิงวอนของผู้ที่ถูกอาธรรม ประการที่แปด พี่น้องครับการถือศีลอดที่มีความประเสริฐในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือศีลอด นอกจากเป็นอิบาดะห์ที่จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์เป็นพิเศษแล้ว ศีลอดจะยังสามารถพูดได้ในวันกิยามะห์ ในวันกิยามะห์ศีลอด ที่มาคู่กับสิ่งที่มีความประเสริฐคู่กันในรอมฎอนนั่นคือการอ่านอัลกุรอาน การอ่านอัลกุรอานการถือศีลอด สองสิ่งนี้จะไปปรากฏในวันกิยามะห์ ในวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวันนั้น พ่อแม่ที่รักลูกมากก็ช่วยลูกไม่ได้ ลูกที่มีความรักต่อพ่อแม่เพียงใดก็ช่วยพ่อแม่ไม่ได้ สามีช่วยภรรยาไม่ได้ภรรยาช่วยสามีไม่ได้พี่ช่วยน้องไม่ได้เพื่อนช่วยเพื่อนไม่ได้แต่ มีเพื่อนที่แท้ให้กับเรานะครับ อยู่สองสิ่งคืออัลกุรอานและการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนประการที่เก้าการถือศีลอดเป็นโล่ป้องกันให้เราพ้นจากการที่เราจะไปทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการถือศีลอดเป็นโล่ป้องกันไฟนรกในวันกิยามะห์ ประการที่สิบกลิ่นปากของคนถือศีลอดนั้นถูกรับรองว่ามีความหอมยิ่งกว่ากลิ่นของชะมดเชียงประการสิบเจ็ดการถือศีลอดพี่น้องครับ ขอให้เราพยายามทำให้ศีลอดของเราถูกตอบรับเพราะว่าศีลอดของใครสักวันเดียวที่ถูกตอบรับความประเสริฐอันยิ่งใหญ่ของการถือศีลอดจะทำให้คนคนนั้นรอดพ้นจากไฟนรกถึงเจ็ดสิบปีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซอมะเยามันฟีซะบีลิลลาห์บะอะดัลลอฮุวะญะฮุอานินนาริซะบะอีนะคอรีฟัน ใครถือศีลอดวันหนึ่งเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะทำให้ใบหน้าของเขาห่างไกลจากไฟนรกถึงเจ็ดสิบปี และประการสุดท้าย ความประเสริฐที่อยากจะฝากกับพี่น้องใน เรื่องราววันนี้ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะได้รับจริงๆเราเก็บเกี่ยวมันไว้จริงๆในวันที่เรา ลงไปอยู่ในหลุมฝังศพ อิบาดะห์พวกนี้แหละครับจะเป็นเพื่อนกับเราช่วยเราปลอดภัยในวันกิยามะห์วันที่ดวงอาทิตย์ร้อนระอุใกล้กับเราศีรษะจนกระทั่งเหงื่อออกท่วมตัว ศีลอดกับอัลกุรอานจะช่วยกับเราและประการสุดท้าย ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าท่านอบีอุมามะอัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบีอุมามะได้ไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็กล่าวว่ากุนตุยารอซูลุลลอฮ์ มุรนีบิอัมรินยันฟะอุนีอัลลอฮุบิกาลอะลัยกะบิศซิยามฟะอินนะฮูลามิสละละ ฉันกล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ ช่วยสั่งฉันได้ไหมว่า ฉันปฏิบัติอิบาดะห์อะไรไปแล้ว อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ฉันได้รับประโยชน์กับมันมากที่สุด ท่านรอซูลก็ตอบประโยคว่าอะลัยกะบิศซิยามฟะอินนะฮูลามิสละละ จำเป็นแก่อบูมามะนะท่านจงรักษาการถือศีลอดเพราะไม่มีผลงานการตอบแทนใดเทียบเท่ากับการถือศีลอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอินชาอัลลอฮ์ครับ สิบสองประการที่เล่ากับพี่น้องในวันนี้ขออนุญาตทวนให้กับพี่น้องเพื่อจะได้เอาไปเป็นความรู้สึกงดงามในชีวิตของเรา ประการที่หนึ่งครับการถือศีลอดอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนด้วยตัวของพระองค์เอง ประการที่สองการถือศีลอดจะสามารถลบล้างความผิดที่ผ่านมา ประการที่สามการถือศีลอดจะช่วยลบล้าง ความผิดของเราระหว่างการถือศีลอดปีนี้ถึงปีหน้าประการที่สี่มีโอกาสเข้าประตูอัรรอยานประการที่ห้าการถือศีลอดนั้นจะทำให้เราถูกให้ปลดปล่อยจากไฟนรกประการที่หกได้รับความดีใจสองครั้งประการที่เจ็ดการขอดุอาของเราเป็นที่ถูกตอบรับประการที่แปด การถือศีลอดจะมาช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ประการที่ เก้า การถือศีลอดนั้นเป็นโล่ป้องกันให้เราพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีบนดุนยาและป้องกันไฟนรกในวันกิยามะห์ประการที่สิบกลิ่นปากของผู้ถือศีลอดนั้นมีความหอมยิ่งกว่ากลิ่นของชะมดเชียงประการที่สิบเอ็ดเราจะได้รับการให้รอดพ้นจากไฟนรกถึงเจ็ดสิบปีและประการสุดท้ายจงภูมิใจเถอะครับว่าเราได้ตออัตต่ออัลลอฮ์เราได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์เราเป็นบ่าวที่ดีและรักษาคุณงามความดีที่ไม่มีการตอบแทนใดเทียบเท่ากับการถือศีลอดที่เรากำลังอยู่ในขณะนี้สุดท้ายนี้ครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงตอบรับการถือศีลอดของเราและขอให้พี่น้องได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในความประเสริฐของเดือนรอมฎอนและขอให้ความประเสริฐที่ได้นำมาเล่ากับพี่น้องในช่วงเวลาในวันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจและเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้อดทนและดำเนินชีวิตในการเป็นบ่าวที่ดีเพื่อเราจะได้กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ได้รอดพ้นและปลอดภัยเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประตูที่เราหวังที่สุดก็คือประตูอัรรอยานนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์